เฮ้ยคิดจะไปไหนวะตกใจอะไร
เฮ้ย อะไร
จะไปไหน
แข่ง RoV
เฮ้ยมึงแข่ง RoV เหรอ
เออ
มึงเป็นนักเล่นเกมตั้งแต่เมื่อไหร่
ระดับจังหวัดอะกูอะ
มึงระดับจังหวัดเลยเหรอไปแข่งที่ไหนบ้าง
อยุธยาปาชีลพบุรีเชียงใหม่หาดใหญ่สงขลาสมิหลาภูเก็ตร้อยเอ็ดพังงาปานังเดซาชัยโยโฮฮิวนี่ไงล่ะ
เฮ้ย แล้วมึงไปอย่างนั้นมึงจะไปยังไง
ขับรถไป
รถอะไร
รถกระบะรถไถรถมอเตอร์ไซค์รถอันนี้ต่ำนี่ผมไม่ได้เตรียมมาครับ
อันนี้ไม่ได้เตรียม
ครับผม
แล้วอย่างนี้จะไปถึงไหมเนี่ย
รถผมก็เสียนิดหน่อยครับ
รถมันเป็นอะไร
เบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุดเครื่องสะดุดเพลาหักสลักหายหัวเทียนบอดยางแฟบเนี่ยตายได้ไม่จ่ายไฟไม่ชาร์จสตาร์ทพังครับพี่
ได้ว่ะ
ได้อยู่
แล้วมึงจะไปแข่งจะชนะเขาเหรอ
ชนะดิ
มึงเล่นเก่งเหรอ
เก่งเอาวีอ่ะ
นี่มึงโหสะพายกระโปรงสะพายกระเป๋าก่อนมึงจะไปแข่งมึงแข่งกับกูก่อนดีกว่า
เอามาล่ะ
เอาปะล่ะ
มาดิ
มาเข้าเกมล่ะ
ไวโอเลตยิงโป้ง
มึงยิงมาฮะกูจับปืนกูหลบงี้ปั๊บย้อนปืนกลับไปมึงยิงตัวเองตาย
ไม่ทันพอมึงเนี้ยมากระสุนวิ่งมากูหลบปั๊บกูสอบมึงตาย
มึงสอบกูหลบนี่แล้วกูวิ่งมา เข้าไปห้องกู
เอาห้องมึงนี่หรอ
เข้าเกมเลยปะล่ะ
มาดิ
เอาเข้าเลยมามึง
เฮ้ยแต่รถกูก็แต่งมาเหมือนกันนะ
รถแต่งยังไง
ในโตในตัดเกียร์กล่องคัดน้ำมันออกเทนยูเทนช่วงล่างสตับปรับเกียววงเลี้ยวโมโม่ล้อโตแก้มเตี้ยนี่ ไงล่ะโอ้โห
ท่องมาเยอะแล้ว
มึงทำมาเยอะ
ท่องมาแล้วเอาหน่อยไม่ได้ใช้เข้าไม่ได้ใช้
เดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมด
มีอีกว่ามีอีกว่า
หมดแล้ว
เข้าเกมเลยมา
มา
นี่ผมเอาตัวนี้เลยลาด
มึงตัวอะไร
ลาด
กูไวโอเลตแล้วกันนะ
ตัวอื่นแม่งมีตั้งเยอะแยะไม่เลือก แล้วทีไอ้คิดนะไปร้านนะเลือกหลายคนเลยแม่งเลือกน้องแบบ ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แล้วล่าสุดมีปัญหากับอีส้มด้วย
อืม
แม่งงอนกูอีส้มงอนกูหาว่ากูพาไอ้คิดไปเที่ยวแล้วมันโทรหาใช่ไหม
อะไรเงี้ย มันไม่โทรหามึงมันก็โทรหากูแหละ
แล้วมันว่าไงบ้าง
ประโยคแรกที่รับสายเลยพี่เก๋อยู่ไหนเอาอะไรคิดทำไมไม่รับสายเออแล้วกูจะรู้ไหมล่ะอยู่กับใครอะมึงอะฮะ
ใช่ไหม เพื่อนแม่งซวยหมดเลยเนี่ยแล้วงอนกูด้วยเนี่ยไปยังไม่ถึงคิวมึง
ยังไม่ อ๋อ
ได้ยังอ่ะ
แล้วมันโทรหานะ ไอ้ส้มนะมันโทรหา
มันว่าไงส้มว่าไง
พี่อยู่ไหนเนี่ยผัวหนูไม่รับโทรศัพท์นี่หนูพร้อมจะเลิกกับมันได้เลยนะหนูโมโหเนี่ยมันปกติมันไม่เคยเป็นแบบนี้
เขาคู่ใส่แม่งเลย สอกคู่
เอ๊ะ
เสร็จแล้วขอโทษอีส้มทีนึง
ขอโทษครับ
ตายแน่สมรัต
สมรัตพ่อไง ที่คนดีๆใครเขาชื่อสมรัตบ้าปะเนี่ย ว่าไง
ไอ้เหี้ย สงบดีลงก่อนสงบดีตลง
เฮีย
โอ้
ไม่เยอะพี่ สัตว์
ยปวดหลัง
ว่าไงพ่อว่าไง
เฮ้ยคีไปไหนอ่ะ
กักตัวติดโควิด
ทำไมติดอ่ะ
มันเดินเรียงกันหลายตัวเราไม่ใส่แมส
เอ้ย
เฮ้ยช็อตเป็นเพื่อนหน่อยเลย
โอเคเอ้ย
เออนั่นแหละเอายัง
เอาดิครับ
เอาแล้วนั่นอะไรอ่ะ
อันนี้ชา
เอามาทำอะไรเพื่อน
ชามาเจาะใส่หลอดดูด
เจาะตรงไหน
เจาะตรงนี้
นะทำไมไม่เจาะข้างบนอ่ะ
เจาะข้างบนมาเจียวหวาน
skill ต่อไปของเราเลยกันนะเพื่อน
อะไรเหรอ
Find the Hotel California
On the darkest highway
เขาชอบนอนเป
กู with my hair
แล้วเขาก็สบายแฮ
กูว่าคลิซา
แล้วเขาก็เดินไปที่โลตัส
เอ้ยจะเดินไปทำเหี้ยอะไรนะ
ตลกกันมากนะเพื่อน
เอ้ยต่อเลยป่ะ
อย่างนายเราไม่ต้องใช้ปืนหรอกเดี๋ยวหาว่าโกง
อะไรใช้อะไรอ่ะ
ใช้หมัด
โอเคงั้นเราเหบเอ้ย
อ๋อนายเก๋าเหรอ
เอ้ยแล้วนายอ่ะ
กระพงแล้วกัน
เอ้ย
จับมือไม่แย่งกัน
ขอบใจมากงั้นเลิกเลยดีกว่า
อย่าเพิ่งเลยสู้กันก่อนนี่ชกตรงนี้ตายเกิดบ่อเลย
ไม่ทันหรอกเห็นกระดิกแขนแล้วแล้วชกปุ๊บตัวนี้กระดูกนายหักแน่
อ๋อเราใช้ skill หนึ่ง heal ตัวเอง
ยังไง
แขนกลับมาเหมือนเดิมแล้วศอกตรงนี้เลย
แล้วปัดไปนี่เลยแล้วก็หมุนนี่แขนนายเหวี่ยงอย่างเงี้ย
เล่นอะไรกันเนี่ยเล่นมั่วซั่วไปหมดเลยเล่นให้มันดีๆหน่อย
เอาจะเอาอะไรอ่ะ
ขายของไง
จำบทไม่ได้อ่ะ
เอานี่เอาสคริปต์เอาไป
ทำไมเพื่อนหน้าด้านจังเลยอ่ะ
เอาหน่อยแล้วกันนะ
งั้นเอาเลยนะ
จัดไป
วันนี้เร็วเพื่อนมาที่ร่มๆ
เออ
เพื่อนรักช่วยอ่านหน่อย
ว่าไป
ไวโอเลตตาไม่ค่อยดีอยากดีก็นี่เลยเดี๋ยวเคลียร์คอแป๊บนึง
เกินยังอ่ะ
อยากดีก็นี่เลย ROV Day 18 กรกฎาคมนี้
อ๋อ
เข้ามา login แจกสกินใหม่ฟรี
โอ้โหน่าสนใจ
พร้อมกับฮีโร่ใหม่สุดเท่อย่างทาชิ
ใครอ่ะ
ฮีโร่ใหม่
อ๋อ
fighter
อ๋อ fighter เหรอ
และกิจกรรมแจกหนักจัดเต็มอื่นๆอีกมากมาย
โอ้ยตื่นเต้น
ห้ามพลาดเด็ดขาด
โอ้ยไม่มีทางอ่ะ
และร่วมกันเชียร์ ROV ทีมไทยกับการแข่งขัน Arena of Valor World Cup AWC
สี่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 
18 กรกฎาคมนี้
นี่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 
ห้ามพลาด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 
ของกูอ่านนี่ดิ
ย้ำนะ 18 กรกฎาคมนี้ ห้ามพลาด
พลาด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 
ไปเพื่อนผิวเสียหมดเลยเนี่ยไปถ่ายกลางแดดโหดร้ายมากเลยอ่ะจริง
ไปทาครีมแป๊บนึงจบเรื่องแล้ว
ลำพาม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 